สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ เอ่อ Minecraft PE นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเอ่อ อะไรนะอืมมันคือเอ่อ เครื่องบินยิงระเบิดนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถยิงได้ทั้งระเบิดทั้งลูกไฟไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นทางแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมก็ได้ลองทดสอบดูแล้วนะครับ ใช้งานได้จริงครับ สวยงามมาก สวยงามเลยเหรอ สวยงามมาก อืม ก็ไม่ใช่ เอาให้มันเหมือนอันนั้นเลยนะครับ ก็สัก เดี๋ยว ผมก็ลืมนะครับ อืมทำไปทำมาก็ลืมนะครับทำบ่อย ก็ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราทำเครื่องบินธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้ก็เครื่องบินธรรมดาฉบับกากาก่อน ปึ๊บ อันนี้เป็นพิสตัน ปั๊บ แล้วคราวนี้หนึ่งมาทำเพิ่ม ก็ตรงนี้ปึ๊บปีกออกมา ปีกออกมาก็เอาตรงนี้มาวางไว้นะครับ เดี๋ยวปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไว้นี้นะครับ ปึ๊บ นี่ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง จะยิงออกหลายๆรูเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ ต่อไปก็บรรจุกระสุนนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ในการทำไอ้นี่อ่ะ เอ่อ เครื่องบิน ปาระเบิดอะไร อย่างนี้นะครับ ง่ายๆง่ายๆหรือว่าจะใส่เป็นธนูเป็นไข่ไก่อะไรก็ใส่ได้นะครับ หรือบอลหิมะก็ได้ อันนี้ก็เอามาจุดไฟให้มันไปแล้วเนาะ ดู ทดสอบนะทดสอบ เดี๋ยวผมลืมใส่กัน ใช่ไหมวะ ดูกัน ครบปากครบปาก อันนี้ก็ครบ โอเค ไปกันเลย เนี่ยมันก็จะไหลไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ อืม ก็ดีนะครับ เยี่ยมมาก อืม ก็ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ลูกกระสุนหมดมันก็ไม่หยุดนะครับ ไม่ เราต้องไปทุบ ทุบอันนี้ก็ได้เนี่ย ทุบอันนี้เฉยๆ อืม ก็ สำหรับ อืม ก็ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย